สวัสดีครับผมก็มารีวิวที่เที่ยวค่ายเจษฎานะครับ น้องครับเหมือนที่พี่มาเนี่ยปกติ walk in เข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ
ครับได้ครับ
อ๋อตอนนี้ก็เปิดเป็นแบบว่าให้ท่องเที่ยวได้แล้วเนาะ
ครับ
ต้องแลกบัตรเลยไหมครับ
แรกครับต้อง
อ๋อนี่ครับน้องเขาแนะนำว่าต้องแลกบัตรที่กองการก่อนเนาะ โอเคครับตอนนี้มาเที่ยวได้นะครับหลังโควิดค่ายเจษฎาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมมีจุดท่องเที่ยวมากมายครับเป็นชายทะเลแล้วก็กิจกรรมแคมปิ้งต่างๆมากมายนะน้องนะครับขอบคุณมากครับน้องสวัสดีครับ
Ilay layla, ilay layla sa dilim. Ilay layla, ilay layla, ilalim. Ilay layla,
นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ กว้างขวางครับ ขับรถเข้ามาก็ สะดวกอยู่นะครับก็ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ออกเช้ามาจากที่พัก ตรงนี้ก็คือ เป็นค่ายทหารนะครับแล้วก็เป็นหน่วยนาวิกโยธิน ของที่นี่นะครับ และที่สำคัญคือข้างหลังเนี่ยเขามีพื้นที่ติดทะเลให้ประชาชนเข้ามาเล่นน้ำได้
ครับมีทรายอยู่สองตัว
ครับ
นี่มีเด็กเด็กเข้าค่ายเด็กค่ายหัวมือ
อากาศดีเลยนะครับวันนี้ตอนเช้าๆ
เคยไหม
เดี๋ยวเราจะไป
ยังไม่เคยแบบนี้เหรอลูก <laughs> เด็กเอกชนเด็กเอกชนคงไม่ค่อยกล้าพาไปไหนนะ
ดู ทะเลจริงๆเลยว่า พอได้ไหมสำหรับ
เป็นห่วง
ทริปสั้นๆนะครับเผื่อใครมาเป็นทางเลือกได้นะครับเดินทางไม่ไกล จากจุดที่ซื้ออาหารทะเลแล้วก็จุดที่พัก
ถึงสมัยก่อน ที่สอนเอกชนเวลาพาไปเข้าค่ายลูกเสือ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ
พ่อแม่
ไป
ไปเช่ารีสอร์ท
นี่นะครับทะเลเราอยู่ข้างหน้านะครับ นี่เป็นทะเลตะวันออกนะครับ
มา
เดี๋ยวเราจะถ่าย ข้างๆชายทะเลให้ดูกันนะครับ
ปูแซ่บ
สำหรับเช้าวันอาทิตย์ กับการเล่นน้ำ
ที่พัก
นี่ถ้ามานะครับก็จะมีที่พักนะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องรวมนะครับแต่ห้องน้ำแยก สำหรับ เพื่อนๆที่มาหลายคนก็จุดนี้ก็ได้อยู่นะครับติดทะเลเลย สามารถทำอาหารแคมปิ้งอะไรได้
แต่ข้อดีคือเขาจะทำกับข้าวได้ไง
อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นขวามือผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดบริการ
ตรงนี้เราเคยมาพักกัน
เดี๋ยวเราจะ จอดรถกันตรงนี้ก่อน เลี้ยวเข้าไปเลย ถ้าเพื่อนๆมาก็เลี้ยวมาจุดนี้นะครับ สอบถามเรื่องห้องพักได้เป็นห้องแอร์หมดนะครับ
ราคาประมาณ600
ราคาก็อยู่600ถึง700ได้ไหม
ประมาณนั้น
นี่ก็สามารถปิกนิกทำกับข้าวได้นะครับ
อ่ะก็ 900 ห้องใหญ่ 900
ครัวเล็กๆสามารถ นำอาหารมาทำได้
ตรงนี้คือจุด ติดต่อเรื่องที่พัก
จุดติดต่อนะครับ อาจจะมีน้องทหารอยู่ แล้วก็เข้าไปติดต่อ ได้ เดี๋ยวเราจะจอดรถ
ข้าง
แถวนี้นะครับ
หน้าร้าน
มีเด็กน้อยคนหนึ่ง
เสาไฟเนี่ยครับไม่ เพื่อเป็นการกีดขวางการจราจร โอเคทะเลนี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกันไปครับ Let's go
โอเค
สองสหายนี่เพื่อนผมสหายจาก ยอด คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชายทะเล จุดนี้นะครับก็คือ หาดค่ายเจษฎานะครับอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี หรือชื่อเป็นทางการหาดค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านะครับเป็นชายทะเลที่มีบรรยากาศเงียบสงบสบายนะครับต้นไม้ร่มรื่นผมว่าเหมาะสำหรับครอบครัวมาทำกิจกรรมในวันหยุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิกนิกปิ้งย่าง เล่นน้ำชายทะเลหรือแม้แต่กิจกรรมของน้องๆหนูๆนะครับเท่าที่สังเกตเห็นเนี่ยก็มีการวาดรูประบายสีพวกหุ่นปูนปั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบมีอะไรน่าสนใจตามผมไปดูกันเลยครับ สวัสดีนะครับวันนี้ผมมาแคมปิ้งที่ค่ายเจษฎานะครับคนแถวนี้เรียกกันนะน้องเนาะ
ครับ
ผมจะมารีวิวว่าเส้นทางการมาแล้วก็การเข้าพักเนี่ยมีขั้นตอนไงบ้างเดี๋ยวมาคุยกับน้องนะครับ ที่ดูแล น้องครับปกติถ้าเกิดพี่ walk in เข้ามาเนี่ยไอห้องเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้องนี้600ครับ จะมีห้องน้ำในตัว
600 จะเป็นราคา600นะครับเป็นห้องน้ำในตัว
ครับ
แล้วถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องโทรจองล่วงหน้าไหมครับ
โทรจองล่วงหน้าครับ ต้องโทรจองล่วงหน้าครับ
อันนี้น้องทหารก็แนะนำนะครับ
เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากครับ
ช่วงวันหยุดราชการเงี้ยครับ พวก
อ๋อ
งานไอ้แบบวันหยุดเงี้ยครับพี่พวกสงกรานต์อะไรปีใหม่เงี้ยครับ
อ๋อครับ
มีโบรชัวร์ให้ด้วยนะพี่
ต้อง จองล่วงหน้าครับพี่
ก็เป็นอีกสถานที่นะครับที่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็มาเบอร์โทรนี้คือเบอร์อะไรครับ
089ครับผม
089 931
9762
9762 โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวโทรมาก่อนนะครับเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เนาะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าจะเต็มผมเมื่อคืนมาแล้วก็เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้ห้องถ้าเกิด walk in เข้ามามีบริการร้านสวัสดิการพร้อมนะครับ นี่เครื่องดื่มขนมสำหรับเด็กมีหมดนะครับ ขอบคุณน้องทหารมากนะครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปนะครับ ผมจะรีวิวให้ดู รอบๆ จุดที่ผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นจุดที่สำหรับน้องหนูๆครับมาระบายสีพวกปูนปลาสเตอร์นะครับนี่พี่เจ้าของร้านก็กำลังระบายหุ่นตุ๊กตานะครับ พี่ครับปกติหุ่นพวกนี้ต้องซื้อยังไงครับพี่ถ้าน้องๆหนูๆมาเล่นนะครับเป็นตัวใช่ไหมครับ
เป็นตัวครับ
ตกเฉลี่ยตัวเท่าไหร่ได้ครับพี่
30 50 70 60อย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนถ้าเป็นไซส์สไปเดอร์แมนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนั้นอยู่ประมาณ60ครับ
อ๋อ60นี่คือหุ่นพร้อมแล้วก็สีพร้อมระบายเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับถ้า มีเด็กเล็กน้องๆหนูมานะครับพามาระบายฝึกสมาธิกันได้นะครับจุดนี้ปกติพี่ขายทุกวันไหมครับหรือเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ครับ
ถ้ามาก็มาเสาร์อาทิตย์นะครับน้องๆหนูๆเด็กๆแต่ถ้าวันปกติก็จะไม่เจอพี่ใช่ไหมครับ
อีกสักเดือนหน้าผมก็จะอยู่ร้านฝั่งตรงข้าม
อ๋อจะย้ายไปฝั่งนู้นใช่ไหมพี่
นี่ครับที่เห็นอยู่
อ๋อแต่
ครับผมจะเปิดอันนั้นวันปกติผมจะเปิดช่วงบ่ายครับ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเอาดองนี้
หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณพี่มากครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปรีวิวจุดรอบๆบริเวณนี้นะครับ น้องครับไอตัวนี้ถ้าเกิดเล่นเนี่ยมันคิดยังไงครับเนี่ย
ครั้งละ20 บาทครับ
20 บาทต่อคนใช่ไหมน้อง
ครับต่อคนครับ
อันนี้จำกัดส่วนสูงน้ำหนักหรือว่าวัยเด็กไหมน้องหรือได้เล่นได้หมดเลย
จำกัดครับจำกัด หมายถึงว่าจำกัดเด็กครับอายุไม่เกินประมาณถ้าเป็นประถมก็ไม่เกินป.6 ครับ
ก็ถ้ามาวันหยุด
เป็นมัธยมก็ไม่เกินม.2 อะไรแล้วแต่ส่วนสูงของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่นะ
อ๋อคือดูส่วนสูงแล้วก็
ครับดูส่วนสูงครับ
อายุเนาะ
ส่วนสูงอายุน้ำหนักครับ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของเล่นพอดีผมเดินมาเจอแล้วมันน่าสนใจ อะไรเขาเรียกว่าอะไรแทมมารินไหมน้อง
ครับแคมรินพี่
แทมมารินนะครับ
ถ้าภาษาบ้านก็เด้งดึง
เด้งดึงบ้านๆนะครับ
ครับ ครับบ้านๆเด้งดึงครับ
ถ้าไปตามห้างก็เหมือนกันครับแต่นี่จะเป็นแนว outdoor ใหญ่ๆนะครับค่ายเจดนะครับถ้ามาก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าเล่นนะครับอันนี้มีทุกวันไหมน้องหรือเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์พี่
อ๋อ
เฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
ถ้าจะพาเด็กมาเล่นก็เสาร์อาทิตย์นะครับมาวันธรรมดาเนี่ยไม่ได้เล่น อันนี้เปิดถึงกี่โมงครับตัวนี้
เปิดตั้งแต่ 8:30 จนถึง 5 โมงเย็นครับ
อ๋อ
จนถึงหาดปิดนั่นแหละ
มีเวลาหาดปิดถึง5 โมงนะครับ
ครับ
มาได้เด็กๆไม่ต้องไปไหนเลยครับอยู่ครบที่นี่เลย ก็จะมีพี่ๆทหารเขาคอยบริการอยู่นะครับปลอดภัยเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อนะครับ ก็เป็นบรรยากาศน้องๆนะครับมาแคมปิ้งมีปิกนิกเล็กๆน้องเขาย่างกุ้งนะครับ แล้วก็มีเล่นน้ำเล่นอะไร อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย อ๋อปทุมอ๋อมาทุม ก็มาไกลอยู่นะครับ นี่ นะครับซื้อของมาทำกินกันได้นะครับ มีบริการนวดด้วยนะครับที่ค่ายเจดนะครับ เดี๋ยวจะถามพี่ก็ดูพี่ครับปกติเนี่ยชั่วโมงเท่าไหร่ครับพี่
ที่นวดเป็นคอร์สคอร์สละ200ค่ะชั่วโมงละ 200ค่ะคอบ่าหลังแล้วก็ฝ่าเท้า
200ไหมครับ 200นี่คือนวดไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
นวดฝ่าเท้าแล้ว ไม่ค่ะชั่วโมงหนึ่งนวดฝ่าเท้าแล้วก็คอบ่าหลังค่ะ
อ๋อเป็นคอร์สเนาะ
เป็นคอร์สเดียวกันค่ะ
มีกี่คอร์สเนี่ยครับพี่
มันมีหลายคอร์สแล้วแต่คนจะนวด
อ๋อว่าเราจะ
บ่าหลังได้ค่ะ
นวดจุดไหนใช่ไหมพี่
ค่ะ คอบ่าหลังอย่างเดียวก็ได้ค่ะเท้าอย่างเดียวก็ได้
อันนี้ทุกวันนะครับพี่หรือเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์กับนักขัตฤกษ์ค่ะ
ถ้าเกิดใครปวดเมื่อยนะครับมาค่ายเจด ตอนนี้นะครับผมก็เดินเลาะชายทะเลอยู่ที่ค่ายเจดนะครับ เป็น บรรยากาศที่ เวลาคร่าวๆตอนนี้ประมาณ 11 โมงนะครับ ก็ติดเที่ยง แต่ผมดูแล้วเนี่ยแดดไม่ร้อนนะครับ เล่นน้ำกำลังสวยนะครับไม่ร้อนเกินไป ก็กำลังอุ่นนะครับเป็นน้ำทะเล คนโดยรอบก็ ไม่เยอะครับ บรรยากาศดี ถือว่าเป็นชายหาดที่คนไม่พลุกพล่านนะครับเหมาะสำหรับพาครอบครัวมาวันหยุดได้ นะ นี่ก็ มีแบบชิงช้าให้เด็กได้นั่งเล่น น้องผู้ชายก็นั่งเล่นชิงช้าอยู่ อันนี้มาค้างคืนไหมครับหรือแค่มาเช้าเย็นกลับ
มาเช้าเย็นกลับครับ
อ๋อมาจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพมหานครครับ
มากับคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ครับผม
โอเคไหมน้องบรรยากาศ
โอเคครับ
ก็ถือว่าคนไม่เยอะเนาะ
ครับ
ธรรมชาติดี น้องผู้ชายก็ยังชอบเลยนะครับผมขอปิดคลิป ค่ายเจดไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับใกล้ๆกรุงเทพก็มาได้นะครับจังหวัดชลบุรีค่ายเจดระยะทางไม่ไกลเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปจุดท่องเที่ยวที่ไหนก็ติดตามชมนะครับนี้สวัสดีครับ